ว้าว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 เอ้าหายไปแล้ว <laughs> นี่พวก รอฉันด้วย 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 โอเค สวัสดีครับทุกคน เราอยู่ในเกมน้ำท่วม EP ประมาณ EP 25 มั้ง ลงสองคลิปพร้อมกันนั่นแหละ นี่ก็จะถึง 26 แล้ว เออถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหมพวก กระโดดไม่ถึง ใช้ตัวช่วยดีกว่า เฮ้ย มันจะขึ้นไม่ได้เนี่ยฮึแล้วมันยิงเพื่อฮึอีบ้า อีบ้าหน้าซอยนะซอยโห วางบ้าอะไรเต็มเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อน โอเค เอ้า ไม่ได้เหรอ เฮ้ย โอเค ชุบ ไม่ได้ เฮ้ย เออ เฮ้ย เฮ้ย โอเค ได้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 พวกมาแล้ว ได้ยินไหม มีหมด เพื่อนเราเอาแต่ภาษาอังกฤษนั่นแหละอ่านไม่ออก <laughs> ช่างมันไม่เป็นไร ยังไงมันก็ทำเราหมดอยู่ดี โอเค โอเค ชึบ เฮ้ย โอ้โห นี่ตึกสูง สูง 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 เราต้องมีอุปกรณ์พิเศษเนี่ยถึงจะขึ้นได้ เอ้ย
เบาขอเลเซอร์ให้หน่อยดิ
อะไร พี่เล่นนี้อยู่ ยังไม่ว่าง อือหือ มาถึงแล้ว โอเค นั่นไงสิ่งที่เห็นได้ก็คือ พายุเฮอริเคน
เอ้ย
โอเค เราจะขึ้นยังไงดี ช่วงนี้อาจช้าหน่อยนะครับทุกคน อ้าว ไอชายอีกแล้วไอชายหัวสมอง เฮ้ย พูดผิด ไอชาย ชายอะไรไม่รู้อ่ะ ตกเฉยเลย เออ เลิกพูดภาษาอังกฤษได้แล้วพวก อ่านไม่ออก
นี่ไงแล้วเหรอ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยโอ้ย ไผไผไผฮะอยากทรงอยากหลายหลายหลายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือหือ ชัดเจน ชัดเจนทุกคน เดี๋ยว เตรียมแผนก่อน อยู่ใส นี่อยู่ใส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 เอ้ยอยู่ใสอยู่ใส <laughs> เอา ขอระเบิดหลายๆ ปุ๊บเอ้ยเอ้ยยิงตัวเองเอา เออโทษโทษโทษ โทษนะโทษโทษไม่เป็นไรโทษโทษ โอ้ย บูมโอเคไทยนี่กว่า อือหือสร้างพายุอ่ะ เออกล้าสร้างพายุเหรอวะ ไอ้ชายร่างสูงนี่ก็เบื่อแล้วนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเผือยิงตัวเองแหมดีดีดี ไอ้บ้าไอ้บ้าโอเคโอเคโอ้โหมาเกิดบ้าเลยวะ เกิดอีหยังต้องเพ่ โอเคยันไม่มีที่ขึ้นนี่หว่า เราต้องไปขึ้นด้านล่าง โอเค นึกว่ารัสเซียอีกรัสเซียแบน Roblox เลยนะ ถ้าเป็นโอ้โห โอ้ย ยิงเพื่อพี่แกไม่ไปเองอะ ยิงเพื่ออะไรเฮ้ยไม่ไปเร็วเองไม่มี item นี้เหรอ item ที่ทำให้ไปเร็วขึ้นน่ะ
หยุด
หัวจุกตูดเลย
หยุด
<laughs> โคตรเกียโคตรตลก ไปไปไป กลัวโดนเพลงลิขสิทธิ์เว้ย บอนเบาเสียงหน่อย
ได้
โอเคโอเค จะได้ยินเสียงคนโอ้โหโหโหยิงจนเครื่องเกมจะแหลกแล้ว
โอ้
โอ้ย
วัน
บอกว่าให้เบาน้อยหนึ่ง
โอ้
โอเคพวกเรามาแล้ว นี่ระเบิดตุ้มซาหลายหลาย
กินไหม เลยอยากกินไหม
โอ้ย <laughs> โอ้ ยืนเฉยๆก็ไม่ได้เลยเว้ยแล้วระเบิดเตื้น ระเบิดขึ้น
ฮะ
โอ้โหทุกคน อะไรมันก็มาเกิดตรงนี้วะเบื่อแล้วนะ เอ้ยอย่าตกน้ำเด้ บอลอย่าดิ บอลเบาเสียงนิดหน่อยได้ไหมพี่ไม่ได้ยิน
เราเลย
โอเคนะครับทุกคน แบบนี้แหละ <laughs> ใครๆก็ฉลาดกันทั้งนั้นหรอก ไม่ต้องมาวางพายุตรงหน้านี่เลย ก็แค่กระโดดไปเฉยๆเนี่ย ทำไมมีแสงด้วยวะแสงม่วงไม่เคยเห็นเลย ชืบชืบตอนเล่นเป็นครั้งแรกอะแบบเล่นไม่ค่อยเก่งนะชมช่วงเนี้ย เออเอาเอา เอาทะลุเข้ามาได้เฉยช่วยด้วยช่วยด้วย <laughs> เอาทะลุมาเฉยเลย เออเออ ช่วยด้วยช่วยด้วย โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวคน
โอเค
เดี๋ยวคนอยาก
ระเบิด ปุ้ม <laughs> โอเคใช้จุดวาร์ปก็ได้นี่ นั่นไง เออ เอออาจจะเป็นห้องลับก็ได้ดูก่อนดีกว่า โอ้โห ด้านล่างลึก10 เมตร โอ้โหโอ๊ยเอาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเกมค้างเกมค้างตะเกีย บั๊กมันเยอะวันเนี้ย ไอ้บั๊กบ้านี่เอ้ย
โอ้ ย ตายสุดตอนนี้
โอ้ระวังโอ้ เอ๋หลงทางอ่ะทุกคน หลงทางหลงทาง
เอ้ย
หลงทางเอ้ย หลงทางอ่ะ มีแต่น้ำเรนโบว์เนี่ยรำคาญแล้วเนี่ยแสบตาแสบหลายหมด <laughs> โอ้โห ที่นี่อะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นเลย ทุกคนใครก็ได้ช่วยบอกผมหน่อยว่าผมติดอยู่ในนี้ โอ้ยจะติดเอ้ยจะแข็งตายแล้ว โอ้โอ้ยรอดตายรอดตาย หือ โอ้ยอย่าเกือบแข็งตาย
แล้วเข้าได้ดิ
เออ ไอเอ็มเดี๋ยวจะตั้งชื่อว่าเกนะ บอนเบาเสียงด้วยปิดเพลงด้วยเดี๋ยวระวังระวังระวังนะเดี๋ยวพี่อัดคลิปอยู่
โอ้เป็นไงเนี่ย
โอ้ก็ปิดโอ้โหยเอ้ยตกน้ำเหี้ย
พี่ไปข้างไหนเนี่ย
เออดีแหละโอเคเดี๋ยว
ตรงนี้เหรอ
ไม่ต้องตั้งค่านี่ไง 0%นั่นแหละ
เอ้ย น้ำน้ำน้ำ น้ำ
บอนระวังแข็งตายนะ
เนี่ยเรามีนี้
แล้วบอนไอเทมนี้บอนมันได้มาจากไหนอะ
เราเพิ่งได้มาเอง
เอา
นะครับ นี่
แต่พี่ยังไม่ได้เลย
ก็เราได้ยังไง
เอ้าเพื่อนหาย หายอะ
ที่ไหนอ่ะ
เออ
พี่นอกเกม
เอา หายไปแล้วอะ
พี่นอกเกมเหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวหาตัวใหม่ หาใหม่
แล้วพี่หายไปไหน
ไม่รู้ อันนี้คนรู้จักเรา
ไป
โอเคนั้นงั้นเขาออกเกมไปแล้วมั้ง เออหรือว่าเราเข้ามาช้าเกิน
เอาพี่บาว ไปไหน
โอ้แล้ว ก็พวกเพื่อนมันยิงเราตกลงมาเนี่ยรำคาญเนี่ย
รีบขึ้นมาดิ
ไป เคเคเคอย่างแยนอย่างน้อยก็มีนี่ หนึ่งสองสาม ปูมปูมหลาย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  ฮะ หน้าอะไรวะทำไมมันเป็นหน้าไดนามิก เฮ้ยเฮ้ย
นี่ พี่บาว
ทำไมมันเป็นหน้าไดนามิกวะ
ค้างเหรอ แต่ของนายนะเบ๊ข้างใน
เออ เฮ้ย
พี่บาวจะด้วย
เอ้ยตกเคีย เอ้า
รีเซ็ตนี่
เอ้ยเดินช้าสโลสเลอย่าไปได้เลยเลย เอ้ย เป่าพายุเพื่อ
เป่าพายุเพื่อนะดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะผลักเราตกน้ำหรือไง ทุกคน คนฉลาดแบบเราต้องว่าไป
โอ้ย
โอเค เมื่อไหร่พายุนี้จะหายสักทีวะ
โอ้ย ตกเลย
ว่า แม่คำห้อง เรา สอนมวยเป็นอะไรยังเดี๋ยวนี้
ไม่เอา
ฮะ
ไม่อยากเป็น
เอาไปตีงานเดือนห้าบ่
ไม่อยากเป็นนักมวย ไม่อยากเป็นนักมวย
ฮะ ก็ยังเฮืองเตาซ่อมเนาะ ฮะ ซ่อมมวย
แต่ลูกเต่ามันซ้อมเอง
เอ้ยไผ่มาป่าน้ำนี่ ไผ่มาป่าน้ำฮึเดี๋ยวจะ
เตาว่ายัย ซ่อมกี่วันน่ะ
ซ่อม100 วัน
ฮะ
100 วัน
เตาเขต ตีเขาด้วยกะ กะ เอ
หน้าไดนามิกอันนี้หน้าไดนามิก
้ย ตีเขาแล้วก็ยังเห็นเตะอีกอะ
มันเป่าทำไมเนี่ย
วัน
เป่าเพื่อเป่าบ้าอะไรเลย
ว่านะ
เอ้า
เตาเข
เอ้า คนติดบั๊ก
เตะด้วยกะ
โอ้โห
ฮะ ใช่ขวาใช่ขวาอีกอะ วัน
ขวาซ้าย
เออเออ
ว่ายัย
เออ
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวา
อืมแล้วก็แต่งเขาอีกอะ
เออ
ฮะ แต่งเขาแล้วก็เตะอีกอะ
เอ้า
ฮะ เตาบอกอันกะ เออแล้วเขาไปตีงานเดือนห้าบอกวันผูก ฮะ
เออเอ้าทำไมบอกก็ว่าเขาว่าตัวลอยได้อะ เอ้า
คนแก่คนเก่งบ้า อยู่ด้วยกันที่แก่
โอเค พี่จะได้สูงขึ้นแล้ว เออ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 
พี่บ่าวไปเอาปืนนั้นมาจากไหนอ่ะ
เออเออ
พี่บ่าวไม่เอาปืนนั้นมาจากไหนอ่ะ
อ๋อ พี่ได้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วอะ ไอ้ บอนเบาเสียงหน่อย เดี๋ยวคลิปพี่โดนลิขสิทธิ์นะ โอเค
อุ้ย
เดี๋ยวพี่โดนลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์มันเข้าพี่นะ เพลงนั้นมันปัญญาอ่อนมากต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ด้วย ว้าว อีชิว
ว้าว
ฉันซี่บอสซี่ หลาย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  โอเค ตัววัก
กินได้ค่ะ
โอ้
ย่า
ย
ขอกินขนมเลยได้ก่อน
หนูซี่ขี้ระเบิด เออ ชิว โอเค ยังไม่ได้ทำอะไรเลยตอนเนี้ย ใกล้จะจบคลิปแล้ว ชิวอะไร ไอ้เจ๊ใหญ่ใหญ่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตกน้ำเหียตกน้ำว่ะอะไรหลาย
เอ้ ย
อ่านอ่านอ่านยังเสือกครั้งทำพายุแหม
โอ้ยตรงหน้าไม่ค่อย
โอ้ยพอพอพอ เดี๋ยว
โอ้ย
พอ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  พอแล้วพวก พอพออย่าให้โชคร้ายมากกว่านี้นะอยากให้เราโชคร้ายกว่าเหรอ โชคร้ายมันเข้าค่ายเราเนี่ย ไม่เคยโชคดีเลยอ่ะ โอ้ยจะกระเด็นไปไกลเลยยายวะจะให้เรากระเด็นเหรอเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยวาบก่อนวาบก่อน
อ่า ไปว่าจะมด
เดี๋ยวหนาวตาย เอา
เอ้ยจะหนาวตายแล้วเนี่ยไอ้
โอ้ยโอเค โอเคได้แล้วตรงนี้ เอาเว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 เดี๋ยวจะต้องเปิดเผยก่อน โอเค แบบนี้แหละถ้าจะดีโอ้ยสูดอ่ะ เนี่ย โอ้เลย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 
พี่บ่าว
เออเลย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 โอเคเพื่อนมันยืนด้วย
เฮ้ยน้ำมันเริ่มสูงขึ้นมาละ
เลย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 ปล่อยมันจบไป เลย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 
วิไม่หรอ
โอเค ไอ้ จะจบคลิปอยู่แล้วยังมาให้เราตายอีกเหรอ เฮ้ย ช่วงนี้คนสมัยนี้มันดูแปลกๆ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย